ฝ่าฝืนคำสั่งกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลยนะครับสำหรับโรงผลิตเหล็กเส้นในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ชุดสุดซอยกระทรวงอุตสาหกรรมและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาตรวจสอบโรงงานแห่งนี้นะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านนั้นได้ร้องเรียนนะครับว่ามีการลักลอบประกอบกิจการนะครับเพราะว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีได้มีการออกคำสั่งนะครับให้โรงงานแห่งนี้ปิดปรับปรุงแล้วก็หยุดประกอบกิจการทุกอย่างห้ามมีการเดินเครื่องห้ามนำเหล็กออกไปขายนะครับเนื่องจากว่ามีการตรวจพบว่าเหล็กที่ผลิตที่นี่นั้นไม่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมรวมไปถึงมีการตั้งและก็ประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ยังไปตรวจพบว่าเอกชนไทยที่เป็นผู้ถือใบอนุญาตแห่งนี้มีการให้เอกชนทุนจีนนั้นมาเช่าเครื่องจักรเพื่อจะผลิตเหล็กโดยที่จะมีการแบ่งผลประโยชน์กันหลังจากมีการขายเหล็กนะครับซึ่งตามหลักแล้วไม่สามารถทำได้นะครับโดยการเข้าตรวจสอบวันนี้ของเจ้าหน้าที่นั้นจะมีการยกระดับคำสั่งที่เคยออกไว้แล้วถึงขั้นที่ครั้งนี้นั้นอาจจะนำไปสู่การเพิกถอนใบอนุญาตรวมไปถึงการปิดโรงงานครับ